ฝนตกแล้วไหม ย๊ะหยังกิ๋นดีครับ กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านของลุงขี้เมาพรรคขี้เหล้าสามัคคีครับ วันนี้ลุงขี้เมาจะทำกับข้าว ตำน้ำพริกป๋าดีกว่า ตำเมืองเมืองบ้านเฮาครับ ตำ อ่า เฮาบะเตียวน้ำเนาะ ตำแบบแห้งๆ น้ำพริกปลาทูครับผม ตำน้ำพริกก็จะต้องมีผัก ไปเก็บผักก่อนเนาะ และผักกับนะครับ เฮาก็เก็บเอาตำในสวนลุงนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับ มีบะแขว้งนะครับ <laughs> ออกปุ้นปุเอ่อปุ้นปุกเพปุกนะครับ ก็พอกินได้อยู่ เพราะว่าเก็บกินบ่อยลำไปนะครับ <laughs> ช่วงนี้ กินผักกินไม้ แล้วก็ยังมีดอกสโหนด้วยนะครับ นี่เอาดอกสโหนไปลวกกับตัวนะครับ ก็ยังมีดอกสโหน อ่า แล้วก็มีดอกแกครับ เอาไปลวกนะครับ กินมันน้ำไปจนว่าบะข้างบะเหลือละ นี่นะครับ บางอย่างก็เก็บเอาในสวน บางอย่างก็ซื้อเอานะครับ และลุงก็จะมาเก็บผักกูดนะครับ ผักกูดนี่เอาไปกับดิบนะครับ กับดิบ นี่นะฮะ ก็เก็บไปกินหลายจูบละ เอาไปพัดห้องมอกปอกินนะครับ มอกปอกินมมอกปอขาย <laughs> มอกปอกินคนเดียวนะครับ ปลูกไว้นักอยู่นะครับ ลุงก็ปลูกไว้ตามข้างห้องน้ำนะครับ ช่วงนี้ยังว่าครับฝนมันตกบ่อย มันก็เลยหญ้าอุกไปหน่อย นะครับ หญ้าอุกไปหน่อย นี่เขาแล้วเอาเครื่องตัดหญ้ามากวาด มันก็เลย อ่า ออกใหม่ขึ้นมาศูนย์ตัวหญ้านะครับ ลุงปลูกหมดทุกอย่างที่มีกินได้เนาะ อันนี้ก็มีหนองคันคลองเล็กๆนะครับ อยู่ในสวน เอาไปกับดิบๆนะครับ ได้ละยอดหนึ่ง สองยอดปลูกไว้ก็ได้กินนะครับ ก็วันนั้นก็มาเก็บไปรอบหนึ่งละนะครับ ก็เลยบอกว่าค่อยมีแต่ใดแต่ก็มากุ้มกับน้ำพริกป่าคาบนี้อยู่นะครับ ผักกูดได้หมดอีกก็พอละนะครับ เพราะว่าเรามีผักอย่างอื่นกับตัวแหมนักอยู่เนาะ และที่ขาดมาได้ก็คือดอกอัญชันนะครับ ดอกอัญชันนี่ก็เป็นสมุนไพรตัวหนึ่งเนาะ กับน้ำพริกได้นะครับ กับดิบนี่เลยนะครับ กับดิบเลย นะครับ สี่ห้าดอกห้าหกดอกก็พอละนะครับ นี่ กับน้ำพริกเน็ตขนาดเนอะถึงแม้ว่ารสชาติมันจะบลิ้มรสรสชาติได้ดี แต่เรากินเพราะว่ามันคือสมุนไพรนะครับ สำหรับสูตรลุงวันนี้ก็ เป็นตำแห้งนะครับ อ่า บ่ได้ใส่น้ำเนาะ ก็เลยเอาปลาทู มาจีมาปิ้งนะครับ แทนการต้ม เพราะว่าการทำอาหารแต่ละพื้นที่แต่ละภาคแต่ละบ้าน มันก็จะบ่ค่อยเหมือนกันนะครับ มันก็จะเพี้ยนๆกันไปหน่อยหนึ่ง วันนี้ลุงไปซื้อปลาทู แม่ก้าบอกว่าปลาทูมีมีแต่ปลาวัน ปลาวันมันเป็นจะได้ ปลาวานก็ไม่ใช่มันคือปลาวัน อ๋อ เป็นว่าปลาวันก็คือปลาทูมันมีตัวเดียว ถ้าทูมันต้องมีสองหรอ วันทูที <laughs> ปลาทูต้องมีสองตัว อันนี้มันมีตัวเดียว มันก็คือปลาวัน อีวะ <laughs> เพื่อมือเสียเวลาเนาะ เอาพริก จีเข้าไปตัวนี้นะครับตัวสดลงพูนแก่นละ อ่าเอาพริกใส่ตัวไปนะครับ แล้วเราก็จีหอมขาวหอมแดงตัวไปครับครับเอาใส่ไปเจอี้เลย ลูกทุ่งลูกทุ่ง <laughs> เดี๋ยวเราจะได้ตำกันแล้วครับน้ำพริก หอมขนาดเนอะ หอมจีไฟจีทานนี่นะครับหอมสมจื้อเลยครับ ลวกบะแขว้งนะครับอ่ะบะแขว้งใส่เข้าไป ใส่ดอกแก ดอกสโหนลงไป สมุนไพรทั้งนั้นครับ แล้วก็เอาเอาพริกเอาหอมที่เราแกะไว้ตะกี้นะครับ ใส่ลงไปที่เราเผาแล้วเนาะ ต่อไปก็คือตำพริกก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะได้กินด้วยกันแล้วนะครับ น้ำพริกสูตรลุงขี้เมา ออกอุมสาแล้วเนาะ ออกอุมสาก็ตั้งหมี <laughs> และที่สำคัญ จีกะปิใส่เหี่ยน้อยนะครับ สูตรลุงนี่ต้องใส่กะปิตัวนะครับ แต่เพื่อนก็ใส่กันอยู่นะแต่วันนี้ตำแห้ง แต่ก็ต้องใส่กะปิไปตัวสำหรับลุงนะมันจะได้มีรสชาติมาแหมน้อยหนึ่งเนาะ แล้วก็เอาปลาทูที่เราแกะไว้นะครับใส่เข้าไปเลยนะครับนี่ครับ ใส่เข้าไปเลยนะจ๊ะ ทำให้มันเข้ากันแล้วก็เดี๋ยวก็ได้กินละนะครับ ถ้ามันจางก็แม็ดเกลือให้น้อยนะครับเอาเกลือเข้าแม็ดให้น้อยก็ได้ เรียบร้อยครับน้ำพริกป่าลุงขี้เมาวันนี้ตำสูตรแห้ง เพื่อตำเสร็จมืดพอดี ฟังเสียงกบเสียงเขียดเนาะเสียงเขียดห้องออมแอบแอบแล้วครับกินข้าวกันเน้อหมูเฮา มาเน้อครับมากินด้วยกันครับ ถึงว่าค่ำว่ามืดแล้วเนาะ ก็ยังว่าครับมันเข้าสู่หน้าหนาวแล้วเนาะใกล้ๆถึงหน้าหนาวแล้วเดือนตุลาละ ก็เลยค่ำเวยนะครับ กินด้วยกันครับอันนี้เป็นสูตรแห้งเนอะ อ่าเอาหอมป้อมมาใส่นะครับ รสชาติในการกินปลาโค <laughs> สมุนไพร อืม ครับแตง ออกตานะครับ ก็ยังกินน้ำพริกอยู่ได้กินหลักกินซ่ากับเพื่อนแต่เนอะ กินข้าวกับอย่างกันครับ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านแรงนี่ มากินแต่ลุงเป็นกู้ลุงไหม ตำน้ำพริกปลา ต้องมีผักเนาะ ผักครบๆลำนะครับ ยังขาดผักแว่นโอ้ผักกระถิน ลืมไปเก็บผักกระถินผักกระถินก็มี ลืมไปเก็บมันค่ำเนี่ยก่อน เพราะว่าช่วงแต่ก่อนนะฝนตกนะครับก็เลยวันนี้ทำกับข้าวค่ำไปหน่อย กับผักกูดดิบ อืมหมอครับ มะเขือ บอกว่าจะปีไหนๆวันไหนๆเนาะ เข้าพรรษาหรือออกพรรษาชีวิตเราก็ต้องเดินหน้ากันต่อไปสู้ๆกันต่อไปเนาะ อาหารการกินนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ เอฟ ซี ครับ อืม อย่างวันนี้เขาป่วยกับเพราะอาหารการกินเนาะ จีนปลาที่เขาไปซื้อ เนื้อนะครับ หมูควายมันยังมีสารเร่งเนาะฉีดวัคซีนให้สัตว์ ฉีดสารเนื้อแดงอย่างมั่วสปะนะครับ สารเร่งการเจริญเติบโตเนาะ มันก็ตกค้างในเนื้อสัตว์ แล้วเราก็กินเข้าไปเพราะว่าจะเป็นผักนะครับถ้าเรา ไปซื้อก็เสี่ยงหน่อยหนึ่งนะครับที่เพิ่นอาจจะฉีดยาพ่นยายาฆ่าแมง ฮอร์โมนต่างๆแต่ถ้าเราปลูกกินเองเนี่ย เราฮู้ตัวดีนะครับว่าเราใส่อย่างบ่ใส่อย่างเนาะปลอดภัยกับตัวเราตัวเองนะครับ คนเฒ่าแต่ก่อนถึงอายุยืนครับ เก็บผักกินตำหัวตำเฮาผักกระถิน ปลูกกินกันเองบะทั่วผักกาดเนี่ยครับปลูกกินกันเองหมด แต่ประเดี๋ยวนี้ซื้อนะครับ ดอกอัญชันสมุนไพรครับ นี่ก็ปลูกเองในสวนลุง เก็บมาตะกี้เนาะ นี่ก็ได้คาบแล้วครับ พ้นไปหนึ่งคาบเนาะ เผลอๆอาจจะพ้นแถววันพุธ เก็บวันพุธกินวันพุธได้แห่งหนึ่งมื้อ ดอกแก้ข่าวครับ ลำนะครับนะกินด้วยกันครับ วันนี้ก็เลยทำคลิปกับทำกับข้าวนะครับ มาอู้มาจากับ เอฟ ซี แฟนคลับลุงขี้เมาที่มารับชมคลิป เดี๋ยวแหมสักระยะหนึ่งนะครับบักี่วันข้างหน้าจะได้มีคลิปตลกอีล่าน้องเมียออกมาแล้วนะครับ พอดี ที่ฝนมันตกหนักเนาะ มันเป็นอุปสรรคในการถ่ายนะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายทำคลิปตลกออกมา วันนี้ก็เลยกึดเติงหา เอฟ ซี ครับ ก็เลยมาทำคลิปทำอาหารกินข้าวอู้จากันไปนะครับ เป็นกำลังใจให้กันเนอทุกอาชีพนะครับ ทุกสาขาอาชีพครับที่รับฟังกันอยู่ เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกท่านที่ประสบ อุทกภัยน้ำท่วมนะครับ เป็นกำลังใจให้เนอนะครับ เป็นกำลังใจให้กันครับ นี่คือบะเขือเครือดิบนะครับ กินกับดิบลำเอากับลาบก็ลำกับน้ำพริกก็ลำกินดิบลวกก็ลำเนาะ กินดิบก็ลำกินดิบก็หวานครับหวานขนาด กราบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนอะที่ครับชมนะครับ คลิปลุงวันนี้เนาะ กินข้าวกันเนอะนะครับลากันไปอีกก่อนนะครับกินข้าวลำๆกันเนอะ เอฟ ซี ครับมากินเป็นกู้ลุงกันได้เนอะขอบคุณนักๆขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ